องโจทย์แบบนี้เราคิดว่ามันยากหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเวลาแก้สมการเนี่ยง่ายมากเลยเนาะ ถ้าผมมอง x y ตัวนี้นะครับเป็น เป็นเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งอาจารย์ ก็หมายความว่าซ้ายมือเนี่ยผมมีสิบหกสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ฝาขวามือของผมเนี่ยนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสามสี่เหลี่ยมอาจารย์ ถ้าผมมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้ละยี่สิบสามสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเยอะกว่าสิบหกสี่เหลี่ยมเนาะอาจารย์ เวลาย้ายข้างเพื่อไม่เป็นภาระกับตัวท่านเองนะครับ อาจารย์ก็ควรจะย้ายเลขที่มันน้อยเนี่ยนะครับไปไว้กับเลขที่ตัวมากเนาะอย่างสิบหกสี่เหลี่ยมเนี่ยผมก็ย้ายไปอยู่กับยี่สิบสามสี่เหลี่ยมนะครับย้ายเป็นลบอาจารย์ แล้วส่วนสิบสี่ที่มันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็ย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับอ่ะสิบสี่ที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับย้ายมาฝั่งซ้ายก็เป็นสิบสี่ธรรมดาแบบนี้ เนาะเออยี่สิบสามสี่เหลี่ยมอาจารย์ลบออกสิบหกสี่เหลี่ยมก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับเท่ากับสิบสี่ เจ็ดกับสี่เหลี่ยมเนี่ยคูณกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะนะครับผมก็ย้ายไปหารครับย้ายเจ็ดไปหารก็เป็นสิบสี่ส่วนเจ็ดแบบนี้นะครับเจ็ดอะไรได้สิบสี่อาจารย์เจ็ด สอง สิบสี่ครับข้อนี้ไม่ยากครับข้อนี้ตอบข้อสองถูกต้องต้องตบมือให้เลยเก่งมากๆครับหลายคนมองปุ๊บตอบปุ๊บเลยแทบจะไม่ได้ทดเลยเอาจริงๆนะอาจารย์ข้อสอบรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มียากบ้างง่ายบ้างปะปนกันไปอ่ะอย่างข้ออย่างเงี้ยเราจะทำไม่ได้เลยเหรอ ถูกไหมเราต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเออในทั้งหมดหกสิบข้อเนี่ยอ่ะผมขอสักยี่สิบข้อเนี่ยที่มันมีคำตอบชัวร์ๆแน่ๆเนี่ยพอที่จะสู้ไหวไหมคณิตศาสตร์นะครับเอางี้ผมอยากให้อาจารย์ได้ดูข้อสอบหน่อยนิดนึง อย่าง อนุกรมที่ออกมาเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พอไหวไหม อย่างเงี้ยครับพอได้อยู่นะเนี่ยข้อสอบปีหกสามทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีอะไรมากจะส่งท้ายอาจารย์เข้านอนเนี่ยอยากจะให้กำลังใจว่าคณิตศาสตร์สำหรับหลายๆท่านเนี่ยที่ว่าบ่นยากยากยากเนี่ยเอาเป็นว่าในหกสิบข้อถ้ามันออกมาจริงนะเอาแบบสุดๆไปเลยหกสิบข้อเนี่ยนะครับ หกสิบข้อเนี่ยมันจะไม่ได้เหลือสักยี่สิบแต้มอ่ะสักยี่สิบคะแนน พอจับพลัดจับผลูไปบวกกับวิชานั้นวิชานี้เข้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะไปไหนถูกไหมมันในหกสิบข้อเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าอาจารย์ทุกท่านจะทำได้ทั้งหกสิบข้อนะครับขอแค่ยี่สิบข้อไม่ถึงครึ่งอ่ะขอยี่สิบข้อนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปบวกวิชานั้นวิชานี้วิชานู้นเอามาผสมปนเปกันเนาะให้มันได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเพื่อที่เราจะได้ผ่าน อย่าไปคิดอะไรมากคิดว่าเป้าหมายของเราตั้งธงไว้ไปให้ถึงไปถึงนะครับไปถึงเนาะข้อนี้ตอบคอควายครับอาจารย์ผ่านนะอ่าทีนี้วันนี้เนี่ยอยากจะให้ได้เรื่องนี้ครับเรื่องของการนับ หัวสัตว์เนาะขาหมูขาสัตว์ขาห่านอย่างเงี้ย คือเวลาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องตั้งสมการเนาะแต่ว่า ผมจะแนะนำอย่างนี้ผมจะเอาข้อนี้เป็นฐานความรู้แล้วกันนะครับข้อที่สิบนะอาจารย์ เรื่องของขาหมูขาห่านเนาะ มันมีอยู่สองวิธีวิธีแรกก็คือวิธีทำแบบแก้สมการวิธีที่สองก็คือวิธีแบบเดาอาจารย์ คือถ้าอยู่ในสถานการณ์ห้องสอบเนี่ยผมก็จะเดานะเพราะว่าผมมีเวลาแค่ข้อละนาทีครึ่งนะอาจารย์เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะใช้วิธีเดาเนาะแต่ไม่เป็นไรผมขออนุญาตใช้วิธีเต็มๆก่อนแล้วกันอ่าวิธีที่หนึ่งก็คือเราจะใช้การแก้สมการเนาะแต่ว่าเราดูที่โจทย์ก่อนแล้วกันอาจารย์ห่านกับหมูนับหัวรวมกันได้หนึ่งร้อยครับ แต่นับขารวมกันเนี่ยได้สองร้อยแปดสิบครับ คำถามคือจะมีหมูทั้งหมดกี่ตัวถามง่ายๆถามว่าหมูมีเท่าไหร่นะครับหมูมีเท่าไหร่ อย่างนี้อาจารย์อาจารย์ต้องเข้าใจประโยคนี้ก่อนครับประโยคที่บอกว่าห่านกับหมูรวมกันได้หนึ่งร้อยหัวนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีทุกท่านเลยห้าร้อยหกสิบท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากกดแชร์หน่อยนะครับฝากกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเอาสาระดีๆก่อนเข้านอนให้มันเอาไปฝันต่อคืนนี้นะครับเอาไปฝันต่อตื่นมายังจำได้นะห่านห่านกับหมูครับนับหัวรวมกันได้ร้อยอาจารย์ก็แปลว่าถ้าผมมีหมูเนี่ยห้าสิบตัวผมก็จะต้องมีห่านอยู่ห้าสิบใช่ไหมเพราะมันบวกกันเป็นห้าสิบเนาะคือมีหมูห้าสิบห่านก็ต้องมีห้าสิบพอเข้าใจเนาะแต่ถ้ามีหมูยี่สิบห่านก็ต้องมีเท่าไหร่ครับอาจารย์ห่านก็ต้องมีแปดสิบเนาะหมายความว่า ยังไงเสียสัตว์สองชนิดนี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยนะครับถ้าตรงนี้เจ็ดสิบตรงนี้ก็สามสิบพอเข้าใจเนาะมันดึงกันอยู่ถ้าสมมุติว่าผมมีหมูเป็น x อ่ะถ้าผมมีหมูเป็น x แล้วห่านจะมีเท่าไหร่ อ่าเอาใหม่นะเอาใหม่นะถ้าผมมีหมูสามสิบห่านมีเท่าไหร่ครับห่านมีเจ็ดสิบ ถ้าผมมีหมูยี่สิบห่านมีเท่าไหร่ครับอาจารย์ห่านมีแปดสิบรู้ได้ไงว่ามีแปดสิบเพราะว่าสองตัวนี้บวกกันต้องได้เท่าไหร่ครับต้องได้หนึ่งร้อยหรือพูดง่ายๆว่าให้เราเอาหนึ่งร้อยตั้งลบด้วยสามสิบเราจะได้ห่านถูกไหมก็คือเจ็ดสิบอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเซตให้หมูเนี่ยนะครับมี x นะครับหมูมี x ห่านของผมเนี่ยนะครับก็จะต้องเหลือจากหนึ่งร้อยลบ x เนาะอาจารย์เนาะหมายความว่าถ้าอาจารย์มีหมูเท่าไหร่ก็ตามนะครับลบออกจากหนึ่งร้อยก็จะคือที่เหลือของคือเป็นห่านนะครับหมายความว่าถ้าผมมีหมูอ่าสิบเนาะอาจารย์ถ้าเอาร้อยลบสิบมันก็คือเก้าสิบไม่งงไม่งงโอเคไหมถ้าใครไม่งงกดโอเคมานะครับใครไม่งงกดโอเคมา คือถ้าหมูเป็น x ห่านต้องมีร้อยลบ x เข้าใจกันให้ตรงนี้ให้ตรงกันก่อนเพราะข้อสอบออกเหมือนเดิมข้อสอบออกเหมือนเดิมอาจารย์เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนจำนวนตัวจำนวนขายังไงข้อนี้ก็มีมาแน่ๆหนึ่งข้อนะครับหนึ่งถึงสองข้อเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสูตรแบบตายตัวในเรื่องการนับขาหมูขาหัวขาสัตว์อะไรพวกนี้ให้ให้ให้เราทำทำแบบนี้เสมอก็คือจัดการที่หัวก่อนโอเคไหมถ้าใครโอเคกดโอเคมานะครับอาจารย์ณภัทรบอกโอเคครับอาจารย์ขวัญบอกโอเคอาจารย์เบญจวรรณบอกโอเค อ่ะเยี่ยมครับถ้าโอเคแล้วไปต่อได้ครับ เพราะฉะนั้นผมเซตไว้ก่อนห่านกับหมูเนาะถ้า <coughs> ถ้าหมูมี x ห่านจะมีเท่าไหร่อาจารย์ร้อยลบ x โอ้โหติวคณิตศาสตร์ตอนเที่ยงคืนน่ะ ไหวไหมอ่าถ้าไหวกดไหวถ้าไหวกดไหวถ้าโอเคกดโอเค อาจารย์ก้อนหินบอกหมูสี่สิบจ้า ครูนกน้อยบอกโอเค คุณมินนี่ซี่บอกโอเคค่ะ
ไวไป
นะครับอ่ะ สวัสดีหกร้อยห้าสิบ
คนละไว
หกท่านนะครับตอนนี้โอ้ไม่หลับไม่นอนเลยนะอาจารย์แสดงว่าซุ่มอ่านหนังสืออยู่แน่ๆเลยนะครับอ่าผมก็มาเป็นกำลังใจให้ครับผมก็ยังไม่นอนเหมือนกันก็เลยคิดถึงอาจารย์วันนี้ช่วงหัวค่ำเนาะอาจารย์ขงเบ้งติววิชาภาษาไทยไปแล้วนะครับ
เรานี่
ก็โอ้เข้มข้นเลยนะครับผมมาส่งท้ายอาจารย์นอนด้วยคณิตศาสตร์แล้วกันคืนนี้อ่ะโอเคครับ
แต่ว่า
เมื่ออาจารย์มีหัวแล้วต่อไปมีขาครับคนเนี้ย
พฤติกรรมอย่างนั้นมัน
มีขาถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่าขาเนี่ยรวมกันเนี่ยได้สองร้อยแปดสิบขาแต่ว่าเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้คำว่าขานี่คือขาของใครนะครับหมูมีกี่ขาอาจารย์อันนี้เราต้องรู้เองเนาะนะครับโจทย์ไม่ได้บอกนะอาจารย์แต่ว่ามันเป็น สิ่งที่เราต้องรู้เองว่าหมูมันมีสี่ขานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหมูมีสี่ขาเนี่ยเอาไปคูณจำนวนหัวก็จะเป็นขารวมของหมูเนาะไม่ไม่ไม่งงไม่งงอาจารย์สมมุติว่าถ้าหมูมีสิบตัวครับขาหมูจะมีเท่าไหร่ก็มีสี่คูณสิบใช่ไหมสี่คูณสิบก็คือสี่สิบ ไม่งงไม่งงอาจารย์กอกิ๊กตัวเล็กบอกโอเคค่ะคุณทิติพงษ์แสงสุวรรณบอกไหวครับ คุณศศิทิพย์บอกไหวค่ะคุณสุรินยาบอกไหวไหวมาก <laughs> โอเคโอเคคุณณภัทรบอกว่าขาหมูนี่ สี่เอ็กซ์ ขาห่านเนี่ยสองคูณร้อยลบ x ถูกต้องครับอาจารย์ห่านมีสองขาก็ต้องเอาสองไปคูณร้อยลบ x ครับเก่งมากเลย
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าเราพบว่าถ้าเรื่องนี้มันออกอยู่แล้ว
ค่อยๆทำ
พยายามทำเรื่องนี้ให้ได้เยอะๆหมายความว่าหาโจทย์ลักษณะเดียวกันเนี้ยมาทำอย่างน้อยยี่สิบข้ออาจารย์
คณิต
ผมเนี่ยก็มีโอกาสเคยเข้าไปสอบภาคกอแบบนี้เหมือนกันเนาะก็ คือเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาพบกับท่านบ่อยๆหน้าเพจเดี๋ยวประสบการณ์มาแชร์ว่าวันไปสอบเป็นยังไงนะครับแล้วในสถานการณ์จริงในห้องสอบเป็นยังไงเนาะนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอ่ะผมก็ผ่านสนามสอบมาเหมือนกันแล้วก็ เป็นเอกคณิตศาสตร์ด้วยนะครับโอเค อาจารย์ครับ ในเมื่อเราพบว่าขาของห่านเนี่ยมีสองคูณร้อยลบ x เนาะ ขออนุญาตดูโจทย์ได้ไหมคะดูโจทย์ได้ไหมคะเพิ่งเข้ามาดูได้ครับได้ครับอาจารย์ ห่านมีหมูอ่ะไม่ใช่ห่านกับหมูนับหัวรวมกันได้ร้อยหัวอาจารย์แต่นับขารวมกันได้สองร้อยแปดสิบขาโจทย์อยากรู้ว่ามีหมูเท่าไหร่จริงๆเราอยากรู้ไหมครับเนี่ยเวลาเราเปิดฟาร์มมีมีหมูมีห่านเราอยากรู้ไหมครับเนี่ยว่านับขานับอะไรเออเนาะก็งงเหมือนกันว่าเขาอยากได้เขาอยากรู้ไปทำไมนะครับโอเคแล้วครับอาจารย์นะครับเขาบอกว่าขารวมกันได้สองร้อยแปดสิบเนาะอาจารย์สุกัญญาบอกว่าจะได้สมการสองวงเล็บหนึ่งร้อยลบ x บวก สี่ x เท่ากับสองร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ แจ๋วเลยนะครับ อาจารย์โออะไรเนี่ยอ่านว่าโอลันชอนใช่ไหมครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ บอกว่า สี่ เอ็กซ์ บวกกับสองคูณร้อยลบ x เท่ากับสองร้อยแปดสิบ อาจารย์คะขอช่วยเห็นโจทย์เต็มๆหน่อยอ่ะเห็นโจทย์เต็มๆหน่อยอ่ะโอเคนะครับ อาจารย์แบบนี้โอเคไหมทีนี้เรา เราก็ ใช้ความรู้ตรงนี้ที่บอกว่านับขารวมกันเท่าไหร่นะอาจารย์สองร้อยแปดสิบเนาะ ก็คือคำว่ารวมในทางคณิตศาสตร์คือเอามาบวกกัน อ่ะผมก็เอาขาห่านครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีท่านอาจารย์เมื่อกี้เจ็ดร้อยท่านที่รับชมอยู่นะครับสวัสดีนะครับ
ตรงนี้เลย
บวก สี่ เอ็กซ์ นี่นี่จะไม่นอนจริงๆกันใช่ไหมบางคนบอกไม่นอนพรุ่งนี้มันหยุดราชการนะครับ
ไปหมด ตี วายหมดแล้ว
แต่ว่า หลายๆคนเนาะหลายๆคนนี่เงินเดือนออก <laughs> ใช่ไหมเงินเดือนออกนะครับเงินเดือนออกวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้านะครับบางคนบอกเงินเดือนหรือเงินทอนเนี่ยนะครับ อ่าเอาขาห่านบวกขาหมูเนาะรวมกันเป็นเท่าไหร่นะอาจารย์สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ ตรงนี้แหละกลัวกลัวนะครับกลัวหลายหลายหลายท่านจะพลาดอ่ะกลัวหลายท่านจะพลาดเวลาเราเวลาเราไปแก้สมการเนี่ยเราจะเจอในสถานการณ์นี้คือต้องคูณแจกแจงอาจารย์คูณแจกแจงคืออะไรขอทบทวนสักนิดหนึ่งครับแจกแจงหมายความว่าแจกเข้าไปเนาะสมมุติว่าผมมี x บวกสองและถูกคูณด้วยข้างหน้าด้วยเลขสามอาจารย์คุณสมบัติการแจกแจงเนี่ยหมายความว่าแจกเข้าไปครับอาจารย์แจกสามเข้าไปครับแจกฟึบเข้าไปครับกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ครับแจกเนี่ยแปลว่าคูณเนาะแจกฟึบเข้าไปครับสามคูณสองเป็นหกครับแบบนี้เรียกว่าแจกคุณสมบัติการคุณอ่ะลิ้นพันกันละคุณสมบัติการแจกแจงนะครับหมายถึงว่าแจกเข้าไปครับแจกแปลว่าคูณเนาะอาจารย์ตรงนี้ระวังระวังให้ดีนะครับแล้วเครื่องหมายตรงนี้ถ้ามันเป็นบวกมันก็จะเป็นบวกเหมือนเดิมเนาะถ้ามันเป็นลบมันก็จะเป็นลบเหมือนเดิมอาจารย์เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขออนุญาตแจกเลยนะครับ แจกครับ เป็นสองร้อยเนาะอาจารย์เนาะแจกครับเป็นลบ x ครับตรงนี้ไม่ต้องแจก สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมีเท่าเดิมที่ผมแจกเนี่ยก็คือสีน้ำเงินที่ผมเขียนเมื่อกี้เนาะอาจารย์เนาะ ทีนี้ เราก็มาถึงสถานการณ์อ่าตรงนี้ขอขออภัยขออภัยตรงนี้เป็นเลขสองเลขสองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องจัดการกับตัวแปรละคำว่าจัดการกับตัวแปรแล้วก็คือจะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีการดำเนินการแล้วล่ะ คำถามคือลบ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับลบ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ เนี่ยได้เท่าไหร่ ก็เสมือนว่าอาจารย์มีหนี้อยู่สองบาทแล้วเอาเงินสี่บาทไปใช้หนี้แม่ค้าก็ทอนเงินอาจารย์มาเท่าไหร่ครับสองบาทเนาะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจัดการกันได้ สอง เอ็กซ์ นะครับทีนี้ไอตัวสองร้อยที่มันอยู่ฝั่งเนี้ยผมก็ขออนุญาตย้ายไปฝั่งโน้นนะครับย้ายไปลบกับสองร้อยแปดสิบอาจารย์โอ้ที่ผมไม่รู้พอป่ะเนี่ย ครับ ขออนุญาตย้ายมาตรงนี้นะครับสองร้อยแปดสิบอาจารย์ตามผมมาครับตามผมมาสองร้อยแปดสิบลบสองร้อยครับสองร้อยแปดสิบลบสองร้อยครับเพราะฉะนั้น เหลือเท่าไหร่ครับเหลือแปดสิบนะครับ โอเคครับสองคูณอยู่ย้ายไปหารได้เท่าไหร่เอ่ยได้ทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบคือ x x คือใครครับอาจารย์ x คือใครมาดูครับ x คือหมูครับ x คือ แสดงว่าหมูเนี่ยเท่าไหร่ครับอาจารย์หมูสี่สิบครับหมูสี่สิบครับข้อนี้ตอบคอควายต้องบอกว่าเก่งมากๆเลยครับตบมือให้ทุกคนเลยครับหลายคนเจอโจทย์ตั้งมาตอบได้เลยอันนี้เป็นข้อสอบปีหกสาม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เนาะมาลีเป็น x นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ย เขาบอกว่าอีกยี่สิบปีคำว่าอีกเนี่ยมันหมายถึงอนาคตอาจารย์ วันนี้ต้องขออภัยที่มาในรูปแบบที่ไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจไลฟ์เนาะแต่ว่าแบบเห็นว่าเออพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดก็เลยคิดว่าหลายๆท่านยังไม่ได้นอนนะครับ ส่วนอดีตครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วแปลว่าเมื่ออดีตก็คือลบอายุของเขาออกอย่างนี้เอง คือถ้าอาจารย์ได้แผนภาพแบบนี้สบายนะครับก็แค่ ทำที่โจทย์เขาบอกนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับ นี่ อีกยี่สิบปีแปลว่าอะไรครับอนาคตครับ อนาคต มาลีจะมีอายุเป็นครับ เป็นในที่นี้คือเท่ากับครับ เวลาเราอ่าน เวลาเราอ่านโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะเราพยายามที่จะแปลงภาษาไทยนะฮะให้เป็นสัญลักษณ์ให้ได้อาจารย์ถ้าอาจารย์แปลงสัญเป็นสัญลักษณ์ได้เนี่ยสบายครับมันก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เนาะ เท่ากับสามเท่าสามเท่าเนี่ยสามเท่าของ เราเราได้ยินบ่อยของแปลว่าคูณก็แปลว่าเป็นสามคูณนะครับคำว่าคูณเนี่ยเราก็นิยมเปิดวงเล็บอาจารย์เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็คือ อดีตเนาะสามเท่าของอดีตอนาคตคืออะไรครับ x บวกยี่สิบครับสามเท่าของอดีตอดีตคืออะไร x ลบยี่สิบนี่ ตรงนี้ต้องแจกอีกแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ต้องแจกอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติการแจกเนี่ยใช้บ่อยเนาะเพราะนั้นอาจารย์ก็อย่าลืมตรงนี้แจกเข้าไปครับ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบหกสิบ x บวกยี่สิบแบบนี้นะครับอาจารย์ครับ เราก็ย้ายข้างหลักการย้ายข้างแบบไม่เป็นภาระกับตัวเองทำยังไงนะ ก็คือ เอาตัวน้อยย้ายไปอยู่ตัวมาก นะครับและตัวนี้ก็ผลักมาไว้ที่นี่ครับก็มากลายเป็นบวกหกสิบตามผมทันเนาะตามผมทันเนาะตามทัน ถ้าตามทันพิมพ์ว่าทันนะครับผมจะได้รู้ว่าต้องไปช้าหรือเร็ว สาม เอ็กซ์ ลบ x นะครับได้ สอง เอ็กซ์ อาจารย์แล้วก็ ยี่สิบ หกสิบ บวกกันเป็นเป็น แปดสิบ เนาะแล้วก็สองคูณอยู่ย้ายไปทำอะไรครับย้ายไปหารครับแปดสิบหารสองผมขออนุญาตเขียนสี่สิบเลยนะอาจารย์แสดงว่าปัจจุบันนี้อายุของมาลีคือสี่สิบผมขออภัยที่ไม่ได้เขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุของเขาคือเท่าไหร่ครับสี่สิบอาจารย์ตอบข้อคอควายครับโอ้โหปรบมือครับ อาจารย์ดาริกาบอกว่าทันค่ะโอ้เสียดายไม่ได้เอากระดิ่งมาด้วย <coughs> อาจารย์สสีทิพย์บอกว่าทันค่ะยิ้มมาด้วยนะครับอาจารย์สันศียะบอกว่าทันค่ะ สวัสดีห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะครับโอ้ไปหายไปไหนอีกสองร้อยเนี่ยเมื่อกี้เจ็ดร้อยอยู่เลย นะครับสงสัยหนีไปดูโควิดแล้วมั้งครับ โอเคถ้าอยากได้ข้อสิบสองอีกให้กดเลขสิบสองเข้ามาอาจารย์ ว่าจะไปแล้วนะเที่ยงคืนนะครับ ปิดท้ายด้วยเนาะเอาแค่นี้หรือไปต่อ ถ้าจะให้ทำข้อสิบสองอีกกดเลขสิบสองมาหน่อย อาจารย์ทิพย์ทีทิพย์บอกว่า ทันค่ะอาจารย์อิทมีซิมอนอินดี้บอกว่าข้อนี้ง่ายมากครับอาจารย์ อาจารย์อิสมีบอกว่าสิบสองอาจารย์ทิทิพย์บอกสิบสอง ใครอยากทำข้อสิบสอง สิบสองมาหน่อยครูหนูแนนบอกว่าสิบสองครูกรเจือบอกท่านค่ะโอเคงั้นเราทำข้อสิบสองก่อนแล้วกันเนาะพอดีมันเปิดหน้านี้มาพอดีอาจารย์ อาจารย์หวานหวานซ่าซ่าบอกสิบสองอาจารย์หนูแนนบอกไปต่อ โอเคผมเชื่อแล้วครับว่าวันนี้ไม่นอน พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานละสิถึงอยู่ได้ พรุ่งนี้วันวิสาขบูชาอาจารย์ เสียดายวันนี้เราไม่เห็นหน้ากันนะครับพอดีผมไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มาด้วย อาจารย์ณัฐพงษ์แสนจันทร์ครับถ้าอาจารย์ เอฟ เจ็ดเก้าเก้า อาจารย์พิมพ์แค่เจ็ดเก้าเก้า สามตัวนะครับ จะไม่มีจุดแล้วก็จะไม่มีคำว่าครับด้วยนะครับอาจารย์พิมพ์แค่เจ็ดเก้าเก้าเนาะระบบจะได้ดึงอาจารย์เข้าไปแชทด้วยนะครับ ข้อสิบสองอาจารย์ตอบอะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน ถ้าติวจบอยากให้บันทึกไลฟ์ไว้ไหมครับ เอ่ออาจารย์ศิวกรบอกสิบสอง อาจารย์ภูลจันทร์บอกสิบสองโอเคครับทุกเสียงบอกว่าสิบสองก็แปลว่าเรากำลังจะทำต่อนะครับ ให้อาจารย์คิดก่อนหนึ่งนาทีครับข้อนี้หนึ่งนาทีถ้าเกินหนึ่งนาทีอาจารย์ต้องต้องข้ามเลยนะห้ามทำต่อนะครับ อาจารย์เรื่องราวระหว่างทางบอกขออีกนะครับโอเคอ้าวข้อนี้ครับก่อนไปนอนเพราะว่าเดี๋ยวดึกไปนะครับทาสีบ้านหลังหนึ่งครับให้เสร็จในเวลาห้าวันครับ ถ้าสมชายทาสีบ้านไปแล้ว x วัน จะเหลือส่วนที่ยังไม่เหลือทาอีกกี่ กี่วันโอ้ข้อนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ไม่อยากจะโม้สามนาทีเอ้ยสามวินาทีตอบได้เลยนะครับ คืออย่างนี้อาจารย์ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จริงๆไม่ต้องอธิบายยืดยาวเลยนะครับข้อนี้ สมมุติว่าผมจ้าง จ้างช่างทำงานเฮ้ยบอกคุณมาทาสีบ้านให้ผมหน่อยห้าวัน นะครับห้าวันก็แสดงว่าห้าวันนี้งานจะเสร็จเนาะ ช่างบอกว่าห้าวันเสร็จนะครับทีนี้ถ้าถ้าถ้าช่างบอกว่านะครับ อ่าถ้าช่างบอกว่า เออผมทำไปแล้วนะสามวัน ถ้าทำไปแล้วสามวัน มันจะเหลือกี่วันครับงานผมจะเสร็จ ก็ต้องเหลือ เหลือสองวันเนาะอาจารย์เนาะนะครับเหลือสองวันเนาะเพราะว่าทำไปสามก็ต้อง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 เหลือสองนะครับทำไปทำไปสามมันต้องเหลือสองนะครับ อ่าอาจารย์ครับถ้าถ้าทำถ้าทำไปวันเดียวแล้วครับถ้าทำไปวันเดียวก็จะเหลือจะเหลือเหลือสี่วัน อ่าก็แง่นี่ก็เราตกลงกันแล้วเนี่ยว่า ทาสีบ้านเนี่ยห้าวันเสร็จนะ ถ้าทำวันเดียวมันก็ต้องเหลือสี่วันใช่ไหมครับที่ยังไม่เสร็จ โอเคเนาะ ทีนี้ผมถามหน่อยไอ้สี่วันเนี่ยอาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันต้องเหลือสี่วัน สองตัวนี้อาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันต้องเหลือสองวันอาจารย์คิดตามผมนะข้อนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องทดอะไรเลยนะครับไม่ต้องทดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่า ถ้าอาจารย์ทำไปกี่วันก็ตามให้อาจารย์เอาห้าไปลบออกจากที่เราทำถูกไหมหมายความว่า ห้าเนี่ยคือมันทำงานเสร็จถ้าเอาห้าไปลบหนึ่งก็ได้สี่ไงอาจารย์ ถ้าเอาห้าไปลบสามก็ได้สองไง หมายความว่าไอ้ที่มันเหลือเนี่ยมันก็คือเหลือจากห้าวันถูกไหมครับ เขาทำไปเท่าไหร่ครับ สมชายเขาทำไปกี่วันอาจารย์เขาทำไป x ไง x ก็ต้องเอาห้าลบ x ไงอาจารย์เหลือห้าลบ x ไงนี่ไงครับคำตอบ โอ้ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับไม่ต้องคิดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับมันมีอยู่ข้อเดียวที่มันตอบได้ก็คือข้อนี้แต่จริงๆข้อนี้มันต้องหารห้าด้วยเพราะว่างานมันจะเสร็จเนี่ย หนึ่งในห้าของหลังหนึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันใช้เวลาห้าวันถ้าทำวันหนึ่งมันก็เสร็จไปหนึ่งในห้าไงครับถ้าทำไปสองวันมันก็จะเสร็จไปสองในห้ามันก็จะเหลือสามในห้าอาจารย์นึกออกไหม เพราะนั้นเหลือกี่วันก็ตามนะครับให้เอาห้าลบออกเนาะห้าลบ x จบเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะอาจารย์เห็นไหม